แล้วล่ะจ้ะ คนเก่ง
แกจะทำอะไร
ชอบดอกไม้ไหม ฉันลองเปลี่ยนน้ำในแจกันนิดหน่อย ลองเปลี่ยนเป็นพวกสารระเหย ฉันอยากรู้ว่าสีของดอกไม้เนี่ย มันจะสดไปได้นานแค่ไหน
แล้วแกช่วยฉันไว้ทำไม ต้องการอะไร
ฉันอยากให้แกอยู่รู้ความจริงก่อนไง กมล นี่คือผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของแก แล้วก็ไอ้สองผัวเมียกรรมกรนั่น ที่ฉันฆ่าตายไปเมื่อสิบเก้าปีก่อน <laughs> ทีแรกเนี่ย ฉันคิดว่าแก อาจจะเป็นญาติฝั่งไหนของพวกมัน แต่พอผลตรวจออกมาเนี่ยกลายเป็นว่า แกเป็นลูกของไอ้สองผัวเมียกรรมกรนั่น ฉันก็เลยมั่นใจ ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็คือแก อยากพยายามรื้อคดี คงจะเหนื่อยมากสินะ ต้องวิ่งหาหลักฐาน ต้องวางยาฉันเพื่อหาเบาะแส ต้องตามหาพยาน แต่สุดท้าย ก็ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> แก แกฆ่าป้าตะเภาจริงๆ แกต่างหากที่เป็นคนฆ่า ถ้าแกไม่บอกให้เพื่อนตำรวจของแกเนี่ย ไปให้ป้าเนี่ยช่วยเหลือคดี ป่านเนี้ย ป้านี่ก็คงมีชีวิตที่สุขสบายไปแล้ว แกนั่นแหละฆาตกร แต่ถ้าเราคิดคิดดู คนที่ฉันฆ่าก็มีอยู่จริง พ่อแม่ของแกไง <laughs> แกมันป่วย ขอบคุณ ที่บอกสิ่งที่ฉันรู้อยู่แล้ว ฉันก็ขอชมแกเหมือนกันนะ แกเก่งมาก แกเก่งที่ลงทุนสวมชื่อคนตายมาจนถึงทุกวันนี้ได้ <laughs> การสะกดจิตนี่มันมหัศจรรย์จริงๆนะ มันทำให้เราจำสิ่งที่เราลืมไปแล้วได้ แม้เราจะถูกวางยาก็ตาม หมอที่ฉันไปหาเนี่ย บอกว่าที่ฉันจำเหตุการณ์บางช่วงไม่ได้ เพราะว่าฉันคงโดนยากดประสาทส่วนกลางบางอย่าง ก็เลยทำให้ช่วงเวลานั้น ฉันโดนหลอกถามได้ง่ายๆ แกก็คงรู้อยู่แล้วแหละ ก็เข็มเนี่ย มันเป็นเข็มที่แกเตรียมไว้นี่ น่าสนุกเลยดิ เอาเลย เรียกคนมาช่วยเลย เขาจะได้รู้ว่าแกพยายามจะทำอะไร ก็เข็ม เป็นเข็มของแกเองนะ
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย